สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเบื้องหลังการคัดเลือกนักแสดงที่ ดุเดือดมาก ๆ เลยนะครับสำหรับแบรนด์หรู Noble คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมาจากเนื้อเรื่องตอนหนึ่งเลย ที่พาเราเข้าไปเห็นบรรยากาศจริง ๆ มีผู้กำกับชาวต่างชาติชื่อ Cook ที่แบบ ขึ้นชื่อเลยว่าโหด เข้มงวดปากจัดด้วยกำลังหาคนที่สื่อถึงคำว่าความสูงส่งได้จริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ โจทย์คือ nobility กับ elegance ความสูงส่ง ความสง่างามนั่นแหละค่ะ แต่เหมือนว่ามันจะยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่านักแสดงดัง ๆ ที่เข้ามา cast เนี่ย หลายคนเลยโดนผู้กำกับ Cook วิจารณ์แบบ แรงมาก บางคนก็บอกว่าแข็งเป็นหุ่นยนต์ บางคนก็เหมือนแค่เอาของแพงๆ มาประโคมใส่ไม่ได้มาจากข้างในจริงๆอะค่ะ
โอ้โห บรรยากาศมันคงตึงเครียดน่าดูเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ความกดดันนี่แผ่ออกมาถึงข้างนอกห้องเลย
ได้ยินว่านักแสดงหลายคนก็เริ่มไม่พอใจเหมือนกันนะครับ กับคำวิจารณ์ที่แบบตรงและแรงขนาดนั้น มีเสียงซุบซิบกันว่า เอ๊ะ หรือผู้กำกับ Cook นี่เขามีอคติหรือเปล่า หรือว่าเรียกร้องอะไรที่มันแบบว่าเกินไปไหม
แต่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่าคุณ Cook เนี่ยเขาอยู่จีนมานานนะ เขาค่อนข้างเข้าใจวัฒนธรรมจีนลึกซึ้งเลยแหละ มันก็เลยทำให้เขามองออกง่ายมากว่าใครกำลังพยายามแสร้งทำหรือว่า fake อะค่ะ อย่างมีเคสหนึ่งที่มีนักแสดงพยายามบอกว่าเล่นกู่เจิงเป็น จริง ๆ เล่นไม่เป็นนะคะ ก็โดนจับได้เลยทันที
อ๋อ คือเขาต้องการความจริงแท้สินะครับ ไม่ใช่แค่การแสดงเปลือกนอก
ถูกต้องค่ะ เขาต้องการอะไรที่มันออกมาจากข้างในจริง ๆ
แล้วสถานการณ์ก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปนะครับ ตอนที่ผู้เข้าคัดเลือกหมายเลข 14 เข้ามา หลี่เล่อหลิง คือภาพที่บรรยายมานี่คือเปิดประตูมาในชุดกี่เพ้าสีขาวสวยมาก ประดับมุกท่าทางนี่แบบ สง่างามจับตาจริง
ใช่ค่ะ บรรยากาศเปลี่ยนไปเลย แม้แต่คุณ Cook ที่กำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่เนี่ย ก็ดูแบบ สนใจขึ้นมาแล้วก็ท่าทีอ่อนลงนิดหนึ่งด้วย
ๆ แล้วเธอก็แสดงความสามารถพิเศษด้วย
ค่ะ หลีหลิงเลือกเล่นกู่ฉินค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีโบราณที่ถือว่าซับซ้อนกว่าเล่นยากกว่ากู่เจิงนะคะ มันสื่ออารมณ์ได้ลึกซึ้งกว่า การแสดงของเธอก็ถือว่าดีมากนะ น่าประทับใจครูก็พยักหน้ายอมรับแหละค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่เลือกทันทีนะ บอกให้เธอออกไปรอก่อน
อ้าว ยังเหรอครับ นึกว่าจะผ่านฉลุยซะอีก
เหมือนกับว่าเขายังคาดหวังอะไรบางอย่าง หรืออาจจะรอดูคนอื่นเผื่อมีใครดีกว่านี้อีกมั้งคะ
ภาพก็ตัดมาที่หลีเลอหลิง นั่งรอข้างนอกแบบว่านิ่ง ๆ มั่นใจใจเลย
ซึ่งนั่นก็ยิ่งกดดันคนอื่นที่รอคิวอยู่นะสิคะ
ใช่ครับ แล้วทีนี้ก็มาถึงคิวของหมายเลข 15 1C
คนนี้แตกต่างเลยค่ะ แตกต่างจากทุกคนมากๆเลย เธอนั่งเงียบๆอยู่มุมห้อง แต่งตัวธรรมดามากๆเลยค่ะ เสื้อผ้าเก่าๆหน่อยด้วยซ้ำจนบางคนมองว่าเหมือนขอทานเลยก็มี
จริงเหรอครับ โอ้โห contrast กับคนก่อนหน้ามากเลย
ใช่ค่ะ หลีเลอหลิงกับนักแสดงคนอื่นๆ ก็มองแบบงงๆปนดูแคลนนิดๆด้วยนะ ว่าแบบจะมาทำอะไรขายหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่น่าแปลกคือผู้จัดการส่วนตัวหลินจือจือก็อยู่ตรงนั้นด้วยนี่ครับ
อยู่ค่ะ แต่ก็ได้ไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ ปล่อยให้หนิงซีเดินเข้าห้องไปทั้งชุดนั้นเลย
ท่ามกลางเสียงซุบซิบสายตาแปลกๆ เนาะ
ค่ะ พอหนิงซีเข้าไปในห้องนะ คุณ Cook เห็นการแต่งตัวนี่คือ โกรธเลย
โกรธเลยเหรอครับ
ค่ะ ไม่พอใจอย่างแรงตะคอกเลยว่า มาทำไมเนี่ยไม่ให้เกียรติงาน ไม่เข้าใจคอนเซปต์เหรอ ดูหมิ่นแบรนด์โนเบิลมากอะไรประมาณนั้น
โหแรงมาก แล้วหนิงซีทำยังไงครับเนี่ย
แต่หนิงซีกลับนิ่งมากค่ะ นิ่งแบบน่าประหลาดใจเลย ไม่ตอบโต้สักคำ
แล้วไงต่อครับ
เธอเดินไปที่กู่ฉินตัวเดิมค่ะ ตัวเดียวกับที่หลีเลอหลิงเล่นนั่นแหละ แล้วเธอก็เริ่มเล่นเพลงกวางหลิงซ่านนะคะ
กวางหลิงซ่าน เพลงนี้มันมีความหมายพิเศษหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นเพลงโบราณที่ดังมาก ขึ้นชื่อว่ายากสุดๆ แล้วก็ความหมายมันทรงพลังมาก มันเกี่ยวกับจิตวิญญาณการต่อสู้ ความทะนงองอาจ ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย
โห เลือกเพลงได้สุดยอดเลย
ๆ พอเสียงพิณดังขึ้นเท่านั้นล่ะค่ะ Cook ที่กำลังโวยวายอยู่คือชะงักเลย เงียบกริบ
อึ้งไปเลยสิครับ
อึ้งสิคะ คือสิ่งที่น่าทึ่งมากคือ แม้ว่าเธอจะอยู่ในชุดธรรมดาธรรมดาแบบนั้นนะคะ แต่ท่วงท่า สีหน้า แววตา แล้วก็เสียงพิณที่ออกมาเนี่ย มันถ่ายทอดจิตวิญญาณของเพลงออกมาได้แบบ โห ทรงพลังจริง ๆ มันคือความทรหด ความไม่ยอมแพ้ ความสูงส่งที่ไม่ได้มาจากเสื้อผ้าเลย แต่มันเปล่งออกมาจากข้างในจากฝีมือจากจิตวิญญาณจริง ๆ ค่ะ
สุดยอดเลยครับ คือพิสูจน์ด้วยความสามารถล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ Cook นี่ตกตะลึงไปเลยจริง ๆ
แล้วพอเพลงจบล่ะครับ บรรยากาศเป็นไง
เงียบกริบเลยค่ะในห้อง ทุกคนอึ้งอยู่ แล้ว Cook ที่แบบยังทึ่งอยู่ก็ถามหนิงซีด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเลยนะ ถามว่าเธอเข้าใจคำว่าสูงส่งว่ายังไง
คำถามสำคัญเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วหนิงซีก็ตอบได้แบบลึกซึ้งมากตอบอย่างใจเย็นเลยนะคะ เธอบอกว่าความสูงส่งที่แท้จริงอ่ะ มันไม่ใช่การใส่แบรนด์หรู ไม่ใช่เครื่องประดับ ไม่ใช่ความงามหรือความรู้ที่เอามาอวดกัน แต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างใน เป็นคุณสมบัติที่แบบซ่อนไว้ไม่ได้ ต่อให้อยู่ในชุดมอซอแค่ไหนก็ตาม
โห คำตอบคมมาก
เธอยังเปรียบเทียบด้วยนะคะว่า มันเหมือนน้ำหอมดีๆอะค่ะ ที่กลิ่นมันจะบอกรสนิยมได้ดีกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอก แล้วความคลาสสิกจริง ๆ มันไม่เคยล้าสมัย
โอ้โห คำตอบนี้คือโดนใจ Cook เต็มๆเลยสิครับ
โดนใจสุดๆ ค่ะ Cook มองหนิงซีแบบชื่นชมมาก แล้วทันใดนั้นเอง เขาก็นึกออก
นึกออกนึกอะไรออกครับ
เขานึกออกว่าเคยเห็นการแสดงที่ทรงพลังแบบนี้ที่ไหน คือเขานึกได้ว่าหนิงซีเนี่ย คือคนที่เล่นเป็นเมืองฉางเกอ ในตัวอย่างหนังเรื่องใต้หล้าที่เขาเคยดูแล้วประทับใจมากๆไงคะ
อ๋อ ที่แท้ก็คือคนนี้นี่เอง ที่เขาเคยประทับใจฝีมือการแสดงมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ มันคือจุดพลิกเลย จากคนที่โดนดูถูกเรื่องเสื้อผ้า กลายเป็นคนที่พิสูจน์ตัวเองด้วยฝีมือ ด้วยความเข้าใจแก่นแท้ของคอนเซปต์จริง
เป็นเรื่องที่แบบพลิกความคาดหมายมากๆเลยนะครับ จากคนที่ถูกมองข้าม กลับกลายเป็นคนที่ใช่ที่สุด
ๆ ใช่ค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าความสูงส่งที่แท้จริงมันลึกซึ้งกว่าแค่สิ่งที่มองเห็นภายนอก
เรื่องนี้มันก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า คุณค่าจริง ๆ ของคนหรือของอะไรก็ตามเนี่ย มันอาจจะได้ไม่ได้เห็นกันง่าย ๆ ตั้งแต่แรก การตัดสินคนจากแค่เปลือกนอก หรือจากภาพลักษณ์แรกเห็นเนี่ย มันอาจจะทำให้เราพลาดอะไรดีๆ พลาดแก่นแท้หรือศักยภาพที่มันซ่อนอยู่ไปได้ง่าย ๆ เลยนะครับ
จริงค่ะ แล้วบางทีนะคะ การที่เราได้ค้นพบคุณค่าที่มันซ่อนอยู่แบบนี้เนี่ย มันอาจจะมีค่าหรือน่าประทับใจมากกว่า การเจอสิ่งที่ดูสมบูรณ์แบบตามที่เราคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกเสียอีกก็ได้นะคะ มันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ แล้วมีอะไรอีกบ้างในชีวิตเรา ที่เราอาจจะมองข้ามไป เพียงเพราะว่ามันไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคุ้นเคยหรือคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ